สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอน เฟมิลี่ นะคะ เราได้ยินเสียงสับนะคะ <laughs> สับหมูดังไปถึง <laughs> บ้านก็เลยเดินออกมาดู ว่าจะเดินไปที่ร้านก็เลยเดินมาดูก่อนเจอบ่าวนุ นี่เมนู อ่ะ เดี๋ยวจะเฉลยตอนหลังเนาะ พอดีกะหล่ำมีเยอะ อ่ะ ผักกาดขาวก็มีเยอะนะคะ เพราะว่า คุณนายสวนผักไปเหมามา แล้วก็แจกไปแล้วนะทางกกอกด้วย อ่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือล้างลวก ล้างลวกนะคะ เมนูนี้นะคะ โอ้ เรามาลุ้นนะคะ เชฟเราจะทำอะไร นี่เชฟอยู่นิ่งไม่เป็นนะ ถ้าเจอผักเนี่ยต้องคิดสรรหาทำแล้ว ทำแล้วก็ได้ชิมกันทุกคน ยกเว้นแอดแอนนะ FC
พี่แอนก็กินได้ ผมไม่ได้ห่วงหรอก
<laughs> ไม่ได้ห่วงใช่ไหม
อืม
เออแต่เกรงใจกลัวไม่พอกิน
เออไม่เป็นไรผมจะทำเยอะๆเลยถ้าพี่กินด้วยนะ
<laughs> โอ้ย ดูพูดแบบนั้นตายซื่อจังเลย
จริงๆถ้ากินด้วยจะทำเยอะๆเลยทำเผื่อด้วยเลย
<laughs> โอ้เมื่อกี้ผู้จัดการร้านมา โอ้ยเปิดเพลงบ่าวนุอีกแล้ว ตอนที่มาติดตั้ง
อ๋อมา
เขาบอกว่าดีใจมากเลย
ได้ปะ
เออ เขาบอกเขาชื่อพี่เมย์ เขาบอกอุ้ยดีใจมากไม่คิดว่าเป็นนักร้องแล้วเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวจะโปรโมทให้เขาว่านาน เออ ไม่เขาแบบเชื่อม YouTube ปุ๊บเขาเปิดไปเจอ นั่นนี่ไงอยู่นี่นะเขาจำได้ขึ้นใจเลยตอนนี้ เออ อ่ะนะคะ อ่ะยังไม่เฉลยนะยังไม่เฉลย ยังไม่เฉลยนะคะทุกคน
ไม่บอก
ย่า
ย่าไทยบ้าน
อ๋อป้าไทยบ้านบอก โอ้โห มาเด้อเมนูเด็ดเมนูเด็ดเด้อบ่าวนุเสียงสับ
ใครน่ะ
<laughs> เอ๊ะไม่มีเสียงตอบรับ
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ ย่า เอา <laughs> อ่ะนี่ค่ะ บ่าวนุนะฮะ
ก็ไม่ต้องเอาไม่ต้องใช้หรอก
เออ
ถ้าจะได้มาหาเอาไว้อย่างนี้
เออ
เก็บดอกไม้ไว้แล้วนะ
เอาแล้วพี่น้องเอา
ใส่แก้วไว้บอก
เมนู
ฮะ
ดอกไม้อะไร
ดอกกุหลาบ
ก็บอกไปเลยว่ามันไม่มี อย่าไปยุ่งยากสิ
เอาหอมพริกไทยแล้ว ต้องมีรากผักชีงานนี้นะ ต้องมีรากผักชี ปึ๊บอ้าว ล้างก่อน ล้างแล้วก็จะมาตำนะคะ เราจะมาดูวิธีนะเราจะมาดูวิธีการทำนะคะ
อะไรนะป้าในบ้าน
เดี๋ยวให้ FC เดาให้ FC เดาเดี๋ยวจะเฉลยช่วงท้ายคลิปนะ
ไม่มีคนลงด้วยละ
ไปแล้วใช่ไหม
อืม
<laughs> เดี๋ยวจะเฉลยตอนท้ายคลิปนะว่าเมนูอะไรนะ แต่รู้แต่ว่าเฮ้ยมันน่ากินมากมันมีซึ้งด้วยอ่ะ <chuckles> ทำแล้วซึ้งอ่ะ <chuckles>
สวัสดีค่ะอยู่กับเรา
เอาโอ้ส่องท้องฟ้าบอก
นะ
เราเป็นลูกน้องของคนที่เขาเรียนมาเขาสอน
อ่ะ อ่ะ อืม อ่ะ
ใคร
อืม
หืใครสอน
เมนูเด็ดเมนูเด็ด
มาเตรียมทำเลยนะต้มจืดน่ะ
เออ
ทำไปก่อนเนี่ยนะต้มจืดมันจิ๊บจิ๊บ
อ๋อวันนี้จะทำต้มจืดอะไรคะ ผักกาดขาวบ่
รู้เขาจะกินอะไรมีวุ้นเส้นมาบอ้
โอ
โอ้ซื้อแล้ว
ในตู้เย็นก็มี
นั่น
แล้วทำไมไม่บอก
นี่ไงวุ้นเส้น
ก็เผื่อมันไม่มีเพราะว่าค่อยไปหลายวันถึงมา
มันมีเห็ดเข็มทองไหมอะ
เมื่อกี้ข่อยก็ทำไอ้นั้นกินไปแล้ว
เห็ดเข็มทองมี
อะไรนะบรอกโคลีทำสุกี้ เออ ที่ว่าซื้อบรอกโคลีมาถุงนั่นน่ะ โลหนึ่ง โอ้ยอร่อยมากเลย แต่เราก็พยายามที่จะกินข้าวมื้อเดียวนะ <laughs> อ่ะนี่นะคะ พริกไทยนะ อ่ะได้เวลาตักแล้ว
อ๋อ
โอ้ต้อง
ตัวนี้มันยังแข็งอยู่
ต้องให้ก้านมันแบบอ่อนๆก่อนเพราะว่ามันจะได้แบบ เวลาทำเนาะมันจะได้นิ่มๆอ่ะแต่เรายังไม่เฉลยนะเราก็ยังมีแบบ งงๆอยู่นะเมนูนี้นะแต่ถ้าบางคนเคยทำก็จะเข้าใจนะ จะเห็นแบบภาพเลยนะว่าเอ๊ะ มีผักกาดขาวมีหมู นะ รู้เลยว่าห่ออะไร
เราต้องหาเมนูที่ทำแล้วมันใช้ผักพวกนี้นะเพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานเดี๋ยวมันจะเน่า
ใช่ ถูกต้อง อย่างเช่น ตุ๋น ตุ๋นเนี่ยเขากินไหมเนี่ย ตุ๋นกะหล่ำอะไรอย่างเงี้ยเขากินไหม
ตุ๊บอกว่า จะต้มจืดหัวกะหล่ำเป็นหูเขา
ไข่
อืม
ปุ๊บอกทำเลย
เขาเรียกว่าตุ๋
ยัดไส้บ่
นกะหล่ำ
อ๋อเจาะข้างในแล้วก็ยัดไส้
เอออ่ะยัดไส้ก็ได้
มันก็เหมือนต้มจืดยัดนั่นแหละมะระนั่นแหละ
เออเออ เออใช่ เราจะต้องหาเมนูอะไรที่มันเกี่ยวกับกะหล่ำผักกาดขาวนะคะทุกคน ค่ะอ้าวโอ้โหลั่นสะเทือนฮะ เพลงก็ร้องเพราะ กับข้าวก็ทำเก่ง เป็นผู้ชายอะไรนี่โชคดีเนาะเนาะเนาะ ถ้าใครได้นี่โชคดีนะ FC นะ ได้อะไรคะ ได้อะไรคะ
ทำไมคนอื่นมีแต่บอกว่าโอ้เฮงซวยเนาะ
โอ้ยทำไมใครพูดอย่างนั้น นุใครดูถูกบ่าวนุขนาดนั้น
พี่แอนไง
เออ เอ้ยเป็นมีแต่ชมนุนะ
อะไร
ฝีมือในการทำอาหารก็เก่งเชฟ
ไหนนะ
หายากนะผู้ชายแบบนี้น่ะ
เชฟระดับ
นี่เขียงมีอันนึงลูกใหญ่หายไปไหนเขียง
เออ <chuckles>
ไม่ใช่บ้านนอกเข้าไป
อ่ะ เนี่ย อ่ะทุกคนคงจะเดาออกแล้วนะว่าจะทำอะไรนะคะ
นี่ไม่ใช่นะอย่าบอกนะว่า
เออเออ นั่นแหละ นี่แหละล้างมาให้แล้ว
อะไร
เออ
เยอะ
เออ
ของใคร
อยู่บ้านแอน
โอ
เออ
้
เออ ตอนนี้ก็ตักแล้วนะคะ นี
ก็จะน็อกน้ำไง
่ตักแล้วก็ลวกเลย โอ้เขาเรียกสต๊อกน้ำนะคะ สต๊อกน้ำ เราไม่มีน้ำแข็งเราก็ใส่สต๊อกอย่างนี้เลย อ้าว นะ อ้าว
ลูกทำมันแหละป้าที่บ้านขาย
เดี๋ยวก็ทำเสร็จ แล้วก็คิวเจ้าละ
อ่ะ อ่ะ FC คงจะเดาออกแล้วนะคะว่าทำอะไรเอ่ย มีซึ้งด้วย ดูลีลาการตำนะพี่น้อง
เจ้าตัวไหนวะ
พี่น้องเอ้ยดูนะคะ
ยังไงหม้อ
เฉลยนะคะ ทุกคนเฉล
หม้อเจ้าไม่ได้ไว้เอาตัวนี้มาทำต้มจืดหรอ
ย เขาเรียกว่า อะไรนะ
ไม่บอกคู่ต่อสู้
โรสอะไรนะ ห่อประกาศ โรสอะไรนี่แหละ
จะเรียกว่าหมูสับ
<laughs> เราเคยเห็นแต่ในทีวีนะทุกคน
เอานั่นไปเลย เอานั่นใส่เข้าไปเลย
เราเคยเห็นแต่ในแต่เรายังไม่เคยทำ
เอานั่นใส่เข้าไปเลย
ตำเอาใช่ไหม
เออจะได้เข้าเนื้อ
เออ อ่ะ ตามไป เอ
เนี่ย
อ เอา นี่
นั่นแหละ
เอา นี่แหละ มันจะได้หอมพริกไทย รากผักชี
มันจะได้หอมสาม
เออ โห ต้องให้บอกกับเชฟนะ
อันนี้ก็
อันนี้เชฟ <chuckles> เชฟสอนเชฟ <chuckles>
เนี่ยค่อยอุตส่าห์ซื้อมาใหม่เลยนะเนี่ย
เออ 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 อ่ะ ใส่วุ้นเส้นไป ตำไป
ยังไม่ใส่ก็มาปาดไว้เฉย
อันนี้ไม่ใช่ยัง
อ๋อ
ๆอ๋ออันนี้ก็
เอ้า
ต่างหาก
<chuckles> อันนี้ใส่อันนี้ด้วยเหรอ โอ้โห
ใส่ด้วยครับ
ใส่เม็ดนี้ด้วย
กินเข้าไปแล้วก็จะ
หายไข้
ใช่ครับลดน้ำมูกด้วย
โอ้ เบานุน้ำมูกไหลนะพี่น้อง อ่ะ ต้องหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้เนาะ เออ อ่ะ นี่ค่ะ
ถ้า นุถ้ามีไอ้นั่นน่ะไส้เทียมก็ยัดเป็นแหนมเลย
เขาเรียกว่าผักกาดขาวโรสนะคะ นึ่งทานกับน้ำจิ้ม
ใช่ไหม
เออใช่มันสูตรเดียวกันนี่แหละ
นะคะ คือทำเมนูที่
มะระนะใช่ไหม
มีผักอยู่
แต่ นี่ยัดใส่มะระข้าวเหนียว
ก่อนที่ผักจะเสียเนาะ
แต่ถ้าจะให้
ต้องรีบทำ
เป็นแหนมก็ใส่ข้าวเหนียวข้าวอะไรก็ได้ไปแล้วก็ไปเคี่ยวจะเป็นแหนม
พอแล้วมั้งเนาะเอาไปใส่ต้มจืด
โอ้ เยอะเลยห่อหนึ่งเนาะ วุ้นเส้นสำเร็จนะ
เดี๋ยวเราก็ปรุงมาเลย
อ้าวปรุงเลยโอ้โหปรุงในนี้เลย
ในนั้นเลย ใช่แล้วเราก็
เอารสมือป้าไทยบ้านดีกว่ามั้ง
เออจะอะไรทำเหมือนกันนั่นแหละ
เอ้ย
ไปจะยืนถ่ายคลิป
โอ้เนาะไม่
<laughs>
ให้ความร่วมมือเลย
เออ
ก็นี่ไงบอกอยู่นี่ไง
ไม่ให้ความร่วมมือเลย
น้ำตาลด้วยน้ำตาลด้วยนิดหนึ่ง มา ซอสเซิร์ชเอามา
ใส่ปลาร้าได้ไหม
ได้
ปลาร้านิดนึงนะ
โอ้โหเกินแล้ว ใส่ปลาร้า FC เชฟอีสาน
ขาดบ่ได้เนาะ
<laughs> ดู <laughs> เชฟอีสานเน้นแต่ปลาร้า
ตาลบ่ใส่หลายดอก
อ๋อ
ไม่ชอบหวาน ปกติเป็นคนหวานอยู่แล้วไงถ้าใส่เข้าไปนี่โอ้โหกินไม่ได้
<laughs> โอ้ยคลื่นไส้
มันจะเยิ้ม
<laughs> เนี่ยเป่านุพูดมานี่คลื่นไส้เลย
เนี่ย
<laughs> อ่ะ
แล้วก็ยวกเลยใช่ไหม
ยวกยวกยวกเหมือนส้มตำเลย
ยวกเลยยวกเลยเออยวกเลยเอออ่ะ ยวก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 
เออ
เออ
โอ้มันทางถนัดของเราอยู่แล้ว
เคลาเคลาสะเคลาเคลา
โอ้หมูมันก็จะเด้งด้วยนั่น
เออ อืม
ไม่มีเห็ดเข็มทองอ่ะผม ไปซื้อก็ไม่มีอยู่ร้านมีเห็ดเข็มไหมอยู่ห้องอ่ะ
ฮะ เออไปเอาในตู้เย็น
จะมาให้ไหนไป
เอาไปเอาเนี้ยไปเอาไป
โอ้ล่อเราไปบ้านนี่เอามาให้แหน่พาถ่ายคลิปหน่อยไปได้แล้ว
<laughs> อ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ FC
ไปช่วยกันดีเดี๋ยวซื้อต่อก็ได้หรอก
ขอบคุณ FC ทุกท่านมากเดี๋ยวไปเอาเห็ดเข็มทองให้บ่าวนุก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดี